โอเค สวัสดีครับผม BESTBINZ นะฮะ วันนี้เราจะมาทำการ unbox จอคอมเรานะฮะ ก็ใช้คลิปนี้เป็นหลักฐานด้วยว่า มันจะยังปลอดภัย ละมั้ง ทำไมมันจับไม่นิ่งเลยวะ มันต้องกรีดยังไงก่อนนะ ถึงลูกค้าที่น่ารักกรุณาถ่ายรูปก่อนเปิดพัสดุถ่ายวิดีโอขณะเปิดกล่องพัสดุโดยไม่ตัดต่อเพื่อเป็นหลักฐานเทียบสินค้า หากชำรุดกรุณาแจ้ง ตามนั้นครับ โอเค เริ่มไงดีวะ ผมจะแกะแล้วนะครับ คุณแอดไว้ ถ้าเกิดอะไรขึ้น เคลมให้ผมด้วย ต้องกรีดในกรีดกลางเนี่ย โอเค ได้เรื่องอยู่มั้ง มีเอกสารกำกับสินค้า อ้าว กูฉีกมันอีก เวรกรรม อยากดูเอกสารอะ โอเค เอกสารมีอะไรบ้างวะเนี่ย โอ้โห กูก็ ฉีกสเละเลย แล้วมันจะแกะยังไงก่อน โห นี่คุณติดเทปมาขนาดนี้เลยโอ้ อ๋อ อยู่ข้างในอีกทีนึง โอเค ว้าว เตือนภัยระวังมิจฉาชีพ นะฮะ ก็เก็บไป เราเริ่มเห็นความจริงข้างในแล้ว ใน 21.5 นิ้ว 54.5 เซน เพราะผมมีเงินแค่นี้ ถ้าถามว่าทำไมผมไม่ซื้อ 24 ผมมีกำลังเงินแค่นี้นะครับ ได้แก้ขัดไปก่อน นี่ จอ AOC 120 Hz นี่มีประกันให้พร้อม ว้าว แน่นอนจริงๆ ว้าว หวังว่าข้างบนนี้คงไม่ต้องใช้หรอกนะ เราเก็บไป สักที่หนึ่ง ว้าว มาเป็นแนวนอนดีกว่า นี่จอพร้อม 21.5 นิ้ว กรีดข้างบนก่อนนะ ผมจะเปิดแล้วนะ โหหนามากครับ เดี๋ยวมันเปิดไงก่อน
โอ้ย
<laughs> หนามาก ให้คุณแฟนช่วย อ๋อ ต้องเปิดข้างบน <laughs> <laughs> มา เปิดดูครับ ว้าว จอที่สวยงามจริง ถึงสายตาผมสั้นผมก็รู้ว่ารู้สึกว่ามันมีออร่าข้างใน ว้าว อ๋อมีข้างในมี เป็นอะแดปเตอร์ แล้วก็มี สาย อ๋อ ตัวต่ออะแดปเตอร์อีกทีหนึ่งหรือเปล่า ผมว่าใช่ มันตรงกันใช่ มันดึงยาก <laughs> ที่รัก ดึงไม่ออก <laughs> ประคองกล้องไงโอเค ว้าว ขออนุญาตวาง โอ้ ข้างในมีอะไรเนี่ย มี HDMI ให้พร้อมเลย พร้อมใช้ คู่มือต่างๆ โอเค อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้น่าจะ อ๋อ เป็นขาจอ นี่ครับ ข้างในก็เป็นฐานกลมๆเลย นี่พระเอกของเราน่าจะอยู่ข้างในนี้ ได้ปะ อ๋อ ต้องแกะ อ๋อ กูแกะตั้งแต่แรกก็จบแล้วกูก็เปิดขึ้นมาก็ได้นี่หว่า โอ้หนาแน่นจริงครับ อึ๊บ อ๋อ โอ้ ช่วยประคองหน่อย จับนอนให้หน่อยนะครับ พระเอกของเรา แต่เต้น โอ้โห ว้าว มันก็ไม่ได้เล็กนะ สำหรับ คนจนๆอย่างเรา อ๋อ มีพอร์ตให้พร้อมนะฮะ มี HDMI ต่ออะแดปเตอร์ ขาจอ โอเค บอกเลยว่า ว้า จอแบบ ลาบเลยครับ ลาบเลย โคตรสวยอะ ตอนนี้มีจอยังไม่มีคอมครับ รอมาส่งนะฮะ เรารอตอนมีคอมเลยแล้วกัน ประกอบจอนี้รอแล้ว เอากล้องไม่โฟกัสเฉย What the fuck